สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับ Triumph Praram5นะครับ ผมเซลเต้นะครับ
ครับผมเซลล์กิ๊กนะครับ
ครับผมก็วันนี้เราสองคนนะจะพาทุกคนนะครับ ย้อนเวลากลับไปอยู่ในยุคที่ เรียกว่ายุคก่อตั้ง Triumph เลย พาทุกคนไปรู้จักกับแบรนด์ Triumph มากยิ่งขึ้นนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ครับ
คุณกิ๊กครับ Triumph เนี่ยเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปีอะไรฮะ
ปี1902ครับ
1902 ใช่ไหมเป็นบริษัท Triumph Company
ใช่ครับ
คือเป็นบริษัทที่ต่อยอดมาจาก การนำเข้าเครื่องจักรจากประเทศเยอรมัน
ใช่
เข้ามาขายในประเทศอังกฤษถูกไหม
ครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ยเฟื่องฟูมากในการผลิตเครื่องจักรแต่ว่าเขาไม่มีศักยภาพพอที่จะ
อืม
ทำเครื่องจักรเองได้ทั้งหมดก็เลยต้องนำเข้ามาจากเยอรมันซึ่งเชี่ยวชาญกว่าในด้านนี้
อืม ก็คือยุคนั้นเป็นยุคแบบกำลังสร้างเมืองสร้างอะไรพวกนี้ใช่ไหมอุตสาหกรรมนะ
อุตสาหกรรมเลยครับ
แล้วก็ Triumph เนี่ยก็เลยเป็นบริษัทที่ต่อยอดมาแหละง่ายๆคือตอนแรกยังไม่เป็นมอเตอร์ไซค์นะเป็นบริษัทที่ต่อยอดมาจากการนำเข้าเครื่องจักรจากประเทศเยอรมันเข้ามาขายในอังกฤษ
ครับ ใช่ ครับ
ตอนนี้เขาก็เกิดไอเดียใช่ไหมคุณก็คือเอาจักรยานเนี่ยมาติดเครื่องยนต์ถูกไหมเป็นมอเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ by motor bicycle
ก็คืออยู่ในยุคนั้นเขาเรียกว่าเป็น motor bicycle นะฮะคือเอาจักรยานนะครับมาใส่เครื่องยนต์เข้าไปนะฮะก็จะมีภาพให้ดูนะฮะภาพประกอบก็น่าจะมีแหละเขาน่าจะใส่ให้เรานะฮะก็น่าจะมีภาพประกอบของ
ครับผม
motor bicycle นะครับรุ่นแรกของ Triumph เกิดขึ้นแล้วตอนนี้เหมือนกับว่า มันเริ่มขายดีเป็นที่นิยมในประเทศอังกฤษใช่ไหม
ใช่
เขาก็เลยมียอดขายประมาณสัก 1,000 คัน
1,000 คัน
ใช่ไหมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าขายดีก็เลยเปิดโรงงานเพิ่ม
ที่เมืองโคเวนทรีนะครับ
ถูกไหมคุณ เปิดโรงงานเพิ่มที่เมืองโคเวนทรีนะฮะเพราะว่ามียอดขาย
ครับ
ที่ดีเนาะก็คือมีคนให้ความสนใจเยอะกับรถเป็นเหมือนกับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ในยุคนั้นเนาะอยู่ดีจักรยานก็มีเครื่องยนต์ขึ้นมา
ใช่
ก็คือล้ำสมัยมากในยุคนั้นเนาะ
เรียกว่ามันตอบสนองคนอังกฤษในยุคนั้นมากๆเลยครับผม
แล้วจุดที่มันทำให้ Triumph มัน peak ที่สุดเลยคุณกิ๊กคุณว่ามันอยู่ที่ส่วนไหนฮะ
พีคสุดคือในปี 1915 แล้วก็ 1918 นะครับเป็นช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็คือมีการทำสงครามกับเยอรมันแล้วก็ฝ่ายอักษะเยอะมากแล้วอังกฤษเนี่ยต้องส่งทหารไปร่วมรบทาง Triumph ก็เลยเป็นกองกำลังสนับสนุนในการส่ง
ก็คือผลิตรถให้กับกองทัพด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นจำนวนถึง30,000คันนะครับผม
ก็คือว่าอยู่ดีๆจากยอดขายพันคันขยับมาเป็น30,000คันนะ
ใช่ ครับ
ใช้ในกองทัพใช้ในสงครามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้ Triumph เนี่ยเขาจะขยายโรงงานเพิ่มใช่ไหมมีแผนในการขยายโรงงานเพิ่มอีกใช่ไหม
มีแผนอีกที่เป็นจากเมืองโคเวนทรีก็ไปที่เมืองเมริเดียนตอนกลางของอังกฤษนะครับ
ก็คือ
ย้ายไปปี 1927
ย้ายหรือไปเปิดเพิ่มคุณกิ๊ก
ที่ย้ายดีกว่าเพราะว่าเมืองโคเวนทรีเนี่ยได้รับ ความเสียหายจากระเบิดในสงครามโลกด้วยครับ
อ๋อก็คือมันแบบว่าที่โคเวนทรีมันเกิดการถูกระเบิดใช่ไหมคือโรงงานถูกระเบิดก็คือตอนนั้น
ใช่ ครับ
Triumph ก็ถือว่า วิกฤตเหมือนกันนะโดนระเบิด
ก็วิกฤตเป็นวิกฤตครั้งแรกเลยครับช่วงนั้น
วิกฤตครั้งแรกก็คือโดนระเบิดใช่ไหมแล้วก็ไปเปิดโรงงานเพิ่ม
ครับ
ตอนนี้ผลิตรถเพิ่มขึ้นอีกเป็น50,000คัน
50,000คัน
ให้กับกองทัพใช่ไหม
ใช่
เรียกว่าสู้ไม่ถอยเหมือนกันนะ
อันนี้ก็เป็นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ
ครับผมแล้วมีตามหนังตามภาพยนตร์ต่างๆที่เราเคยดูด้วยใช่ไหม
ภาพยนตร์นี้มาตั้งแต่ยุคสมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่เลยนะพี่
อย่างเช่นใครบ้างครับคุณยกตัวอย่างนิดนึงฮะ
ตั้งแต่เจมส์ดีนนะครับ
เจมส์ดีน
มาลอนบาโดหรือว่าจะเป็นสตีฟแมคควีนในเรื่อง
อือฮึ
The Great Escape นี่คือ
เกตเข็บนี่ดังมากนะขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามรั้วไปเลยนะ
ที่ ดังมากๆครับผม ใช่
ก็คือเป็นยุคสงครามนั่นแหละใช่ไหมยุคที่
ครับ
Triumph ผลิตรถให้กับสงคราม
แล้วสตันแมนในเรื่องนั้นก็เป็นบัตรดีกินนะครับก็คือเป็นรถรุ่นนี้ได้เลย
นี่ฮะ Bonneville ใช่ไหมแล้วผมถามนิดนึงคุณกิ๊ก
ใช่
คุณรู้ไหมว่า Bonneville เนี่ย มันมาจากอะไรคุณรู้ไหมว่าชื่อ Bonneville ที่เราขี่กันอยู่ทุกวันนี้ Bonneville นั่น Bonneville นี่ Bonneville T100 Bonneville T120หรือ Bonneville Bobber หรืออะไรแต่คุณรู้ไหมว่าคำว่า Bonneville มันมาจากไหน
คำ Bonneville นะพี่
อือฮึ
Bonneville เนี่ยมาจากการแข่งขัน ทำความเร็ว World Record ที่ Bonneville Salt Flat ก็คือทะเลเกลือที่ Bonneville เมืองยูทาห์นะครับ
อืม
แล้วในปี 1956 เนี่ยทางทีม Triumph เนี่ยได้ส่งนักแข่งไปชื่อว่าจอห์นนี่แอลเลน
ก็เลยเอามาเป็นชื่อของรถรุ่นที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
ใช่เป็น Bonneville ตั้งตาม
ก็คือ Bonneville ก็คือชื่อของทะเลเกลือนั่นแหละใช่ไหมที่เขาใช้สนามแข่งขันนะก็พูดง่ายๆคือสนามแข่งขันนั่นแหละ
ครับที่ใช้ทำความเร็ว ครับ
ชื่อของสนามแข่งขันในตอนนั้นมาจนถึงทุกวันนี้60กว่าปีแล้วนะ
ใช่เลย
Bonneville ที่เราขี่กันมารถ Bonneville อะครับก็เป็นรถที่ขายดีมากๆเลยเป็นเรือธงของทางแบรนด์ในตอนนั้นเลยนะจนมาถึงช่วงปี 1983 นะฮะก็จะมีนักลงทุนนะเป็นนักธุรกิจมหาเศรษฐีชาวอังกฤษนะครับชื่อจอห์นบัวนะฮะเขาเข้ามาเทคโอเวอร์ บริษัท Triumph นะครับแล้วก็สร้างโรงงานใหม่ที่เมืองฮิกกี้นะครับประเทศอังกฤษนี่แหละครับเพื่อที่จะขยายกิจการเพิ่มขึ้นใช่ไหมคุณกิ๊ก
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราต้องการส่งรถออกไปขายทั่วโลกเลยเนาะจนถึงปี 2002 เนาะถ้าผมจำไม่ผิด 2002 นะฮะโรงงานที่ฮิกกี้ก็ดันโดนไฟไหม้อีกก็ถือว่าซวยเหมือนกันนะ Triumph ของเรา
2002 ถือเป็นวิกฤตครั้งที่2เลยตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2นะครับ
ใช่ กำลังจะดีอยู่แล้วก็โดนไฟไหม้อีกก็เลยมีการ
มันจะดีอยู่แล้ว
ซ่อมแซมใช่ไหม
ซ่อมแซมบูรณะขึ้นมาใหม่
แล้วก็ แต่ว่า Triumph เนี่ยเขาไม่ยอมแพ้เลยนะ
ไม่ยอมแพ้พี่
ก็คือเขาไปเปิดโรงงานที่ไทยก็คือที่บ้านเรานี่แหละที่ทำให้เราได้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้โรงงานในไทยเนี่ยก็เริ่มเปิดตั้งแต่ปี
ใช่ 2002
2002 นะครับเปิดที่ชลบุรีนะ2โรงใช่ไหม หรือ3โรง3โรง
3โรงนะครับผม
ที่ชลบุรี 3โรงนะฮะแล้วก็มีที่บราซิลอีก1โรงก็คือมีที่อังกฤษบราซิลแล้วก็ไทย
ส่วนในอังกฤษเนี่ยยังมีอยู่2โรงงานนะครับก็คือยังผลิตชิ้นส่วนให้เราเหมือนเดิม
3ที่ ใช่แต่ว่าคือไทยเนี่ยก็เหมือนก็เป็น3โรงงานที่เป็นฐานการผลิตใหญ่ของทาง Triumph เลยนะก็คือไม่ว่าจะเจอวิกฤตกี่ครั้ง
ใช่ ใช่ครับ
Triumph ก็ไม่เคยยอมแพ้เลยนะก็ปัจจุบันนี้นะครับในปี 2020 นะครับเราก็มีรถให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกหลากหลายโมเดลมากๆไม่ว่าจะเป็น Touring Sport นะครับ Naked หรือว่าจะเป็นคลาสสิกแม้กระทั่งแบบ Cruiser Bobber Roadster เรามีหมดนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ Triumph พระราม 5 นะครับมีให้ลูกค้าทดลองขับทุกโมเดลเลยนะฮะ ใครที่สนใจรถ Triumph ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม แล้วก็ใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของรถจักรยานยนต์ Triumph อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ